พี่ออส ฉันขอเงินซื้อรถแค่300,000ทำไมพี่ถึงไม่โอนให้ฉัน
เธอเป็นแค่พี่สาวเมียฉัน เธอสั่งให้ฉันโอนให้ฉันต้องโอนตามคำสั่งเธองั้นเหรอ
ก็ใช่ไง ที่ผ่านมาขอก็ให้ตลอด ไม่เคยเห็นเรื่องมากแบบนี้เลย
รถที่ยายนาอยากได้ก็ไม่ได้แพงอะไร แค่400,000เอง นี่แม่ก็ช่วยยายนาไปแล้ว100,000ก็ขาดอีก300,000ทำไมไม่ให้อ่ะ
ผมไม่ให้ครับ
ได้ ฉันจะไปบอกยายปอ ดูสิ ระหว่างพี่สาวกับผัวเนี่ยยายปอมันจะเลือกใคร
โอ๊ต ถ้าไม่อยากให้ยายปอโกรธ โอนเงินให้ยายนาซะ อย่างงกนักเลยแต่อีแค่เงินไม่กี่แสนอะ
เงินแค่ไม่กี่แสนเหรอครับแม่ คนหาหาจนตาแทบกระเด็น แต่คนใช้ใช้อย่างกับตัวเองเป็นเจ้าของธนาคาร
โอ๊ยอย่ามัวพูดมากอยู่เลย ฉันคุยกับเซลล์ไว้แล้ว รีบๆโอนมาซะ ก่อนที่เราจะขายให้คนอื่นอ่ะ
เธออยากได้รถแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน ถ้าไม่มีปัญญาซื้อก็ไม่ต้องขับ
เออ ได้ ถ้าไม่ยอมโอนให้ฉันนะ ฉันจะไปบอกยายปอให้หย่ากับเพ่
นี่นา เธอนี่มันหน้าด้านที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาก่อน
เดะ พูดแรงไปหรือเปล่า ฉันยืนหัวโดอยู่นี่ รู้จักให้เกียรติกันบ้าง
แม่ครับ ปกติผมก็ให้เกียรติทุกคนนะ ยกเว้นพวกเห็นแก่ตัว เอาแต่ได้ แม่ครับ ผมแต่งงานกับปอมายังไม่ถึงปีเลย ผมช่วยไปกี่ล้านแล้วครับ แม่จำได้ไหมครับ
มันส่งใครมาเนี่ย
หน้าปากซอยป้าแต๋ว
อ้าวแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
แม่กับคอมมาได้ไงเนี่ย มานั่งทานข้าวด้วยกันก่อนสิคะ
คือแม่มีเรื่องจะมารบกวนโอ๊ตหน่อยอะ คอมกำลังจะแต่งงาน แต่ฝั่งบ้านเจ้าสาวอะเขาอยากได้เรือนหอสักหลัง แม่ไม่มีเงินซื้อให้ แม่ก็เลยว่าจะมารบกวนโอ๊ตซื้อบ้านให้คอมสักหลังได้ไหมจ๊ะ
พี่โอ๊ตครับพี่ ช่วยผมหน่อยนะ บ้านแค่1.7 ล้านเอง นะพี่โอ๊ตนะ
ก็ได้ครับ ถือว่าเป็นของขวัญแต่งงานคอมแล้วกัน
ขอบใจโอ๊ตมากเลยนะจ๊ะ
ข้าวตาไร่ชาวนา กินกับน้ำพริกยิ่งอร่อย อร่อย
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ต
สวัสดีครับแม่
แม่สวัสดีค่ะ
พี่โอ๊ตปอคือฉันมีเรื่องขอให้ช่วยหน่อยอ่ะ ฉันจะออกรถใหม่แต่ว่าเงินฉันไม่พอขาดอยู่600,000กว่า ฉันก็เลยอยากให้พี่โอ๊ตช่วยซื้อให้หน่อย
แล้วรถคันเก่าแล้วพี่นา
โอ๊ยรถคันเก่ามาขอไอ้นามันเสียบ่อย นี่ก็ขายทิ้งไปแล้วได้เงินมาแสนกว่า แล้วรถคันใหม่ที่จะซื้อก็700,000กว่าเนอะ ก็เลยขาดเงินไปอีก600,000กว่า
ก็ได้ครับแม่ ถ้างั้นเดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับ นาไม่มีรถก็น่าจะไม่สะดวกเวลาพาแม่ไปไหนมาไหน
ขอบคุณมากเลยนะพี่โอ๊ต
เดี๋ยวน้องชายขอ เดี๋ยวเธอขอ เดี๋ยวแม่ขอ ผมให้ทุกครั้งไม่เคยปฏิเสธ แต่ทุกคนไม่เคยเกรงใจผมเลย เออาก็มาขอ เออาก็มาขอ ผมไม่ใช่ตู้ ATM นะครับแม่ ที่ใครนึกอยากจะถอนเมื่อไหร่ก็มาถอนได้
แกเป็นลูกเขยฉันนะ แกก็ต้องดูแลครอบครัวเมียสิ
ใช่แม่
บริษัทแกเดือนเดือนหนึ่งกำไรตั้งหลายล้าน ปีหนึ่งกำไรเป็นร้อยร้อยล้าน อย่าใจดำนักสิ ต้นปีแกแจกโบนัสพนักงานเป็นแสนแสน ครอบครัวขอนิดขอหน่อยทำเป็นงก
ผมจะได้เดือนหนึ่งกี่แสนกี่ล้าน มันก็เป็นเงินของผมครับแม่ ผมหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของผม ผมจะให้ใครหรือไม่ให้ใคร มันก็เป็นสิทธิ์ของผม ส่วนเรื่องโบนัสพนักงาน เพราะพวกเขาทำงานให้ผม พวกเขาสมควรได้รับ และที่ผมช่วยแม่ ช่วยครอบครัวแม่ เพราะผมเห็นแก่ปอ แต่ทุกคนไม่รู้จักพอ ได้คืบจะเอาศอก ได้หมื่นจะเอาแสน ได้แสนจะเอาล้าน
แกอย่ามาขึ้นเสียงกับฉันนะ ฉันเป็นแม่เมียของแก เข้ารับฉันบ้าง
พอได้แล้วค่ะแม่
ยายปอ สามีแกกล้าขึ้นเสียงกับแม่
แม่ พี่นา ถ้าหนูไม่ได้ยินกับหูตัวเอง หนูก็คงไม่เชื่อ ว่าแม่กับพี่นามารีดไถเงินพี่โอ๊ตแบบนี้
รีดไถ รีดไถอะไร แกพูดให้มันดีๆนะ
พี่โอ๊ตเขาทำถูกแล้วล่ะค่ะ ที่ไม่ให้
นี่ยายปอเดี๋ยวนี้แกได้ผัวรวยก็เลยไม่เห็นหัวพี่กับแม่อย่างนั้นสิ
หนูไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะคะ แต่แม่กับพี่นาทำไม่ถูก แค่พี่โอ๊ตเขาทำงานหาเลี้ยงหนู ดูแลหนู ให้หนูมีชีวิตที่ดี มีเงินให้แม่ใช้ไม่ขาดมือ แค่นี้มันก็มากพอแล้ว แม่ยังจะให้พี่โอ๊ตเขาดูแลรับผิดชอบครอบครัวเราทุกอย่าง มันคงเป็นไปไม่ได้ พี่โอ๊ตเขาช่วยครอบครัวเรา เท่าที่เขาพอจะช่วยได้ ก็ถือว่าเป็นบุญคุณกับครอบครัวเรามากๆแล้วนะคะแม่
แม่ครับ ถ้าแม่กับนามาขอไปใช้ในสิ่งที่จำเป็น ผมเต็มใจช่วยทุกอย่างเลยครับ แต่ครั้งนี้มันเกินจำเป็นไป ยังไม่พร้อมออกรถใหม่ ก็ไม่สมควรออก ขนาดผมเป็นคนหาเงิน ผมจะซื้อรถใหม่อีกกี่คันผมก็ซื้อได้ แต่ผมยังไม่ซื้อเลย ผมยังใช้รถคันเก่าอยู่เลย ผมเองก็มีภาระ มีครอบครัวที่ต้องดูแล ผมต้องเก็บหอมรอมริบ เพราะเผื่อว่าวันหนึ่งถ้าผมไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว ปอกับลูกจะได้ไม่ลำบาก ผมหวังว่าแม่กับนาคงเข้าใจผมกับปอนะครับ
ที่โอ๊ตกับปอพูดมันก็ถูก แม่ผิดเองที่มัวแต่คิดถึงตัวเอง โอ๊ต แม่ขอโทษด้วยนะ ต่อไปแม่จะไม่มารบกวนโอ๊ตอีกแล้ว ปอ แม่ก็ต้องขอโทษปอด้วยนะ แม่เกือบทำให้ปอต้องเสียคนดีๆอย่างโอ๊ตไป
พี่โอ๊ต ฉันก็ต้องขอโทษพี่เหมือนกันนะ ที่เอาแต่ใจเห็นแก่ได้ แถมยังพูดจาไม่ดีกับพี่อีกอะ ปอ พี่เองก็ต้องขอโทษแกเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ แม่ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ช่างมันเถอะ ขอแค่แม่กับนาเข้าใจผมกับปอ แค่นี้ก็พอแล้วครับ
แม่ไม่รบกวนแล้วนะ
แม่กับพี่นามาหาเราได้ตลอดเลยนะ เราสองคนยินดีต้อนรับทุกคนเสมอ
งั้นแม่ไม่รบกวนละ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับแม่
พี่โอ๊ต หนูต้องขอโทษแทนแม่กับพี่นาด้วยนะคะ และก็ต้องขอบคุณพี่มากๆ ที่คอยช่วยเหลือครอบครัวหนูมาตลอด
เราเป็นสามีภรรยากันเนี่ย ครอบครัวปอก็เหมือนครอบครัวพี่ อะไรที่พี่ช่วยได้ พี่ก็ยินดีช่วย พี่ก็ขอบคุณปอเหมือนกันนะ ที่ปอเข้าใจพี่ ไม่คิดว่าพี่ใจดำ
หนูจะคิดแบบนั้นได้ยังไงล่ะ เพราะสามีหนูเนี่ย ดีที่สุดในโลกเลย พี่คือของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตหนู หนูรักพี่นะคะ พี่โอ๊ต <laughs>
น้ำใจให้กันได้ แต่ต้องไม่ให้จนหมดตัว บางครั้งคำว่าครอบครัว ถูกใช้เป็นข้ออ้าง จนลืมไปว่าคนให้ ไม่ได้แปลว่าจะให้ทุกอย่าง จนตัวเองไม่เหลืออะไร
เฮ้ย อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย อยู่เดี๋ยวนี้ โทรศัพท์ฉันขึ้นมา
เฮ้ยคุณ เป็นอะไรอะคุณคิดเหรอว่าจะหลอกผมได้อะฮะ ไปที่รักเรารีบไปกันเถอะ
เออ ฉันเจอยาพ่นในกระเป๋าเขาอ่ะ ฉันว่าเขาต้องการความช่วยเหลือนะ ฉันจะไปช่วยเขาก่อน
ไม่ คุณจะไม่สนใจมันทำไมไอ้คนรวยพวกนี้มันตายยากอยู่แล้วเรารีบไปกันเถอะเร็ว
ไม่
นี่คุณจะรอให้มันแจ้งตำรวจมาจับพวกเราหรือไงฮะ ก่อนที่คุณจะห่วงคนอื่นเนี่ยคุณห่วงตัวคุณเองก่อนไหม เดี๋ยวก็มีคนมาช่วยมันเองแหละเร็ว
หมายความว่ายังไงอ่ะ หรือว่า ตอนนี้เขาอาการกำเริบแล้วเหรอ
แล้วคุณจะไปสนใจทำไมอะไปเรารีบไปกันเร็วๆ
ไม่ ฉันจะไปช่วยเขา โอ๊ย คุณ ตื่นสิคุณ คุณ คุณ คุณ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋
ขอบคุณมากจริง
ยวฉันช่วยคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ เออ ว่าแต่ว่า คุณไปเอากระเป๋าใบนี้มาจากไหนครับ
เออ อ๋อ คือ ฉันเห็นมันตกอยู่ข้างถนนนะคะ เออ
ขอบคุณนะครับ
ถ้าคุณไม่เป็นไรแล้ว ฉันขอตัวนะคะ
เดี๋ยว ผมจะปล่อยคุณไปแบบนี้ได้ไงครับ คุณช่วยชีวิตผมไว้ นี่ครับ ผมอยากให้คุณเพื่อเป็นการตอบแทนนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันช่วยคุณไม่ได้หวังอะไรอ่ะ ขอตัวนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ รับไว้เถอะนะครับ ผมอยากจะตอบแทนคุณจริงๆ
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ ถ้าเป็นคุณ คุณก็คงช่วยฉันเหมือนกัน เก็บไว้เถอะค่ะ ฉันเต็มใจ
งั้น เอาอย่างนี้ไหมครับ ผมขอเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อหนึ่ง ผมทำอาหารเก่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้คุณทานเอง
ก็ได้ค่ะ
ผมว่าเรามาดื่มเพื่อเป็นการขอบคุณที่คุณช่วยชีวิตผมไว้ อาหารน่าจะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมมานะครับ
เปิดประตู ผมบอกให้เปิดประตูไง เปิดประตู เดี๋ยวนี้ เปิดประตู
คุณมาที่นี่ได้ยังไงอะ
คุณอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ ว่านี่เป็นแผนของคุณ คุณแกล้งเป็นคนดีเพื่อให้เขาเห็นใจ และคุณจะกอบโกยทรัพย์สินเขาไปคนเดียวใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ ฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีก คุณกลับไปซะ งานของฉันเสร็จแล้วอะแล้วก็อย่ามายุ่งกับฉันอีก
คุณไม่มีสิทธิ์มาต่อรองผม คุณต้องทำตามที่ผมสั่งทุกอย่าง และ2 ทุ่มคุณต้องมาเปิดประตูให้ผม
ไม่ ฉันจะไม่มีวันกลับไปทำงานแบบนั้นอีกเด็ดขาด
คุณแน่ใจนะ
คุณมาที่นี่ได้ยังไงอะ
คุณอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะว่านี่ก็เป็นแผนของคุณนะ คุณ ผมบอกแล้วไง ว่าคุณไม่มีทางเลือก เอาละ2 ทุ่มเจอกันนะที่รัก
อาหารเสร็จแล้วครับ ผมว่าเราไปทานข้าวกันเถอะ นี่ คุณร้องไห้เหรอครับ มีปัญหาหรือเปล่าเล่าให้ผมฟังได้นะครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
คุณมีอะไรเนี่ย เล่าให้ผมฟังได้นะครับ เผื่อผมจะช่วยคุณได้
คือ ฉันมีปัญหากับแฟนนิดหน่อยอะค่ะ แล้วตอนนี้ ฉันก็ไม่มีที่ไปด้วย
เรื่องนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยนะ คุณสามารถอยู่บ้านหลังนี้ได้เลย
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ เราเพิ่งเจอกันเองอะ
คุณไม่ต้องคิดมากหรอกครับ เราไปทานข้าวกันเถอะ
ดีมากที่รัก ไปรัก ทรัพย์สินพวกเนี้ยทำให้เราได้สบายเลยนะ ไป
ใช่ เราได้สบายแน่
นี่เสียงรถตำรวจเนี่ย แบมเธอแจ้งตำรวจจับฉันเหรอ
จับเราทั้งคู่นั่นแหละ ฉันเหนื่อยอะเมินเราจะได้เลิกทำงานแบบนี้สักทีอะ
คุณแน่ใจเหรอที่รัก คุณก็รู้ว่าผมเป็นโจรตั้งแต่เด็ก ผมไม่เคยพลาดท่าให้ใคร
นี่
เรื่องแค่นี้ ผมไม่มาพลาดท่าให้คุณ โชคดีนะที่รัก
นี่
คุณเป็นไรไหม เขาทำอะไรคุณหรือเปล่า
นี่ คุณรู้
ใช่ครับ ผมรู้ ผมรู้ว่าคุณอะร่วมมือกับเขา ที่จริงผมโทรหาตำรวจ ก่อนที่คุณจะโทรหาซะอีกนะครับ
งั้น คุณก็ส่งฉันให้ตำรวจได้เลยค่ะ
นะครับ
ขอบคุณครับ
เอาตัวออกไป
ยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้ คุณเป็นอิสระแล้ว
ฉันขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะที่ไม่เอาเรื่องฉันอ่ะ ฉันดีใจมากเลยอ่ะดีใจแบบบอกไม่ถูกแล้วอะค่ะ ฉันขอบคุณคุณจริงๆนะคะ
คุณไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ คุณต้องขอบคุณตัวเองต่างหาก ที่คุณมีสติ แล้วก็เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณเป็นคนดีนะครับ
ฉันต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
คุณเป็นใครอ่ะ
คนในคลิปเป็นสามีของคุณใช่ไหมครับ
คุณต้องการอะไร
สามีคุณเป็นคนมีชื่อเสียง และคุณเอง ก็มีหน้าตาในสังคม คุณลองคิดดูนะครับ ถ้าคลิปนี้หลุดไป มันจะเป็นยังไง
คุณต้องการอะไรคุณบอกฉันมาสิ คุณจะเอายังไงว่ามาเลย
ผมต้องการนัดเจอคุณครับ
แต่ฉันไม่รู้จักคุณ ฉันจะมั่นใจได้ยังไง ว่าถ้าฉันไปเจอคุณแล้วอ่ะ ฉันจะปลอดภัย
งั้นเอางี้ไหมครับ ถ้าคุณห่วงความปลอดภัยของคุณเนี่ย ผมไปเจอคุณที่บ้านก็ได้นะครับ
ไม่ต้อง
แล้วคุณจะเอาอยัางไงล่ะครับ
เดี๋ยวฉันไปเจอคุณเอง
ดีครับ
สอง ไปเตรียมรถให้ฉัน ฉันจะออกไปข้างนอก
จะว่าไป คุณนี่ก็ดูสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย
เข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะ คุณต้องการเงินเท่าไหร่คะ
คุณใจเย็นก่อนนะครับ ใครบอกว่าผมต้องการเงินของคุณอ่ะ
แล้วคุณต้องการอะไร
คนในคลิป เขาเป็นภรรยาของผมเองครับ ผมแค่ต้องการสั่งสอนพวกเขาสองคน คุณแค่ทำตามที่ผมบอกก็พอ
คุณต้องบอกฉันมาก่อน ว่าคุณคิดจะทำอะไรกันแน่
คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะครับ ผมไม่ทำให้เราสองคนต้องเดือดร้อนหรอก ถึงเวลาคุณก็จะรู้เอง คุณแค่ทำตามผมบอกก็พอ รับรองงานนี้สนุกแน่
ฉันขอเตือนคุณไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำคลิปนี้หลุดแล้วก็ ต่อให้ต้องใช้เงินมากแค่ไหน ฉันก็สามารถตามเอาชีวิตคุณมาจนได้
เดียวครับ
มันจักรจี
คุณก็อยู่นิ่งๆสิ
คงจะสนุกกันน่าดูเลยนะครับ
ม่อน คุณมาอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็มาตั้งแต่ก่อนที่พวกคุณสองคนจะแสดงความสัมสอนกันออกมาไง ทุกคนดูไว้นะครับ ท่านประธานที่พวกเราเคารพ กับเมียสุดที่รักของผม เขาแอบมาทำอะไรกันชั่วๆลับหลังพวกเรา
ทุเรศว่ะ เสียแรงที่เคยเคารพนับถือ
ใช่
พวกแกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ คอยดูนะ ฉันจะไล่พวกแกออก ออกไปสิ ฉันบอกให้ออกไปไง
เอาค่ะไปเร็ว
ไม่ต้องมีใครไปไหนทั้งนั้น
คุณดาว
ดาว
ม่อนคะคือฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันน่ะ คือท่านประธานเขาบังคับขืนใจฉันนะคะคุณดาว
บังคับนั่นเหรอ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรก เขาคงใช้เงินบังคับคุณสินะ ผู้หญิงหน้าเงินอย่างคุณ แค่เขาโยนเศษเงินให้ คุณก็แหวกขาให้เขาได้แล้วสินะ หญิงก็ร้าย ชายก็เลว พวกคุณสองคนเนี่ย เหมาะสมกันจริงๆนะครับ เราสองคนอยาก ผมลบคลิปไว้แล้วนะครับ คุณก็เลือกเอาเอง ว่าจะทนอยู่กับผู้ชายชั่วๆแบบนี้ หรือว่าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ม่อนคุณจะทิ้งฉันไปแบบนี้ไม่ได้นะม่อนม่อน ม่อน
ดาว คุณฟังผมอธิบายก่อนนะ
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ คุณจะอธิบายอะไรอีก
คุณก็รู้ว่ากับผู้หญิงคนอื่นผมแค่เล่นๆน่ะนี่คุณยังไม่ชินอีกเหรอดาว
คุณจะให้ฉันชินเหรอเมิ่น ที่ผ่านมาที่ฉันไม่พูดเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าฉันไม่รู้สึก ที่ฉันไม่พูดเพราะว่าฉันเป็นห่วงชื่อเสียงของคุณ ฉันไม่อยากให้คุณถูกมองว่าเป็นคนไม่ดีแล้วคุณล่ะ เคยห่วงความรู้สึกของคนเป็นเมียบ้างไหม
แต่คุณก็ทำเฉยๆเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาไม่ได้เหรอดาว
คุณมันเห็นแก่ตัว มากๆไม่รู้จักพอ ฉันจะฟ้องหย่า
อย่างนั้นเหรอ เอาสิ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนอย่างคุณเนี่ยทำไมมีผมจะไปไหนรอด
คุณไม่ต้องห่วงฉันหรอก ฉันว่าคุณห่วงตัวคุณเองจะดีกว่านะคะ ฉันจะใช้คลิปนี้ฟ้องหย่าคุณ
เอาสิ เอาเลย
คุณไม่ต้องท้าฉันหรอกค่ะ ฉันเอาจริงแน่ พรุ่งนี้เจอกันที่ศาลนะคะ
เอา เอา